เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมวันนี้ PGT เนาะแล้ววันนี้ ยินดีต้อนรับสู่เกม Pacific Rim เนาะ Breach Wars ก็แนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการครับ ครับผม PGT เนาะ ก็วันนี้ ไม่มีอะไรทำครับ มาอัดเกม โง่ๆเล่นเนาะ พอดีผมเลื่อนไปเจอนะใน Play Store ก็เลย น่าสนใจก็เลยโหลดมาเล่น เกมนี้น่าจะทำมาจากหนังเนาะ เรื่อง Pacific Rim 2 อะไรสักชื่อภาคอะไรสักอย่างเลยเนาะ นี่ครับเริ่มมาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ Tokyo is under attack. Breaker Phoenix has been destroyed to defend the city. ก็เมืองโตเกียวโดนโจมตีเนาะ ก็เราต้อง หยุดการทำลาย ของเมือง สอนเล่นมาก็เป็นแบบเนี้ย เกมมันแบบเกมต่อสู้เนาะเกมแบบ เลื่อนตัวนี้มัน อันนี้แค่นี้ นี่ก็จะมี เลือด power เนาะ ตรงนี้ นี่เป็นแบบนี้ครับ แล้วสีแต่ละสีก็จะเข้ากับแต่ละสกิลเนาะ โลหิต ซ่อมแซม เกมนี้ก็มีเป็นหนังเนาะจริงๆหนังมาก่อนแล้วก็เกมมาทีหลัง หนังนี่ถ้าให้ จะสปอยดีไหมวะ ว่าสปอยแค่ภาคแรกเนาะ หนังนี่เป็นหนังเกี่ยวกับ ไอ้ สัตว์ประหลาดเนาะสัตว์ประหลาดยักษ์ ซึ่งมันเรียกว่าไคจู เนาะ เป็นสัตว์ประหลาดจาก ว่าเป็นสัตว์ประหลาดจากต่างดาวก็ได้เนาะ เข้ามาผ่านมิติ ในมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วก็มาถล่ม เป้าหมายของมันก็คือ ไอ้อะไรนะ ที่จริงมันมี ไอ้ตัวหัวหน้ามันเนาะ ส่งลูกน้องมันมา ก็จะทำลายโลกแล้วก็ยึดครองโลก แต่เรามนุษย์ก็สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อต่อกร จนสุดท้ายก็ ปิด ไอ้มิติรอยแยกได้ แล้วก็ช่วยโลกไว้ได้เนาะ แล้วก็ สปอยแค่นี้พอเนาะ ภาค2เนี่ยผมอาจจำไม่ค่อยได้ ได้แค่1ดาวเอง แต่ผมเคยเล่นมันรอบ2รอบแล้วเนาะ ก็มาเล่นให้คุณผู้ชมดู ก็ ไม่ค่อยมีไมค์ด้วยเนาะ ครับเกมก็จะเป็นแบบด่านแบบนี้เลย นี่เข้ามา Deport นี่หุ่นยักษ์นี่มันมีชื่อว่าเยเกอร์เนาะ เป็นภาษาเยอรมันแปลว่าอะไรไม่รู้ นี่เปิดกาชา เกมนี้เป็นแบบเกมเปิดกาชาเนาะ ไม่ใช่เกมอะไรเนี่ย November Eject แล้วไอ้สัตว์ประหลาดยักษ์นั้นมันชื่อว่าไคจูเนาะ ในภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า ถ้าภาษาญี่ปุ่นแปลว่าไอ้สัตว์ประหลาดยักษ์ November Eject นี่มันก็เป็นหุ่นของเราเนาะ นี่เราก็เล่นสอนเล่นไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าเรารู้อะไรจริงแล้วก็เล่นแบบ ไม่ได้ เกมนี้ไม่แน่ใจนะว่าออนไลน์กับเพื่อนได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ สุดยอดมากเลย นี่เรามีค่าพลังให้ต่อสู้กันเนาะ นี่ มาละ ค่าความสมดุลเนาะ ถ้าข้างในมากก็มีโอกาสชนะ พยายามเล่นให้ตรงกับสีของตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะขยายให้ ตรงนี้เป็นฝั่งมัน defense นี่ชนะแล้ว แรกๆน่าจะเล่นง่ายเนาะ เพราะว่า ไม่มีอะไรยากเราสอนเล่นให้ แต่ผมว่าน่าเล่นไปเล่นไปมันเริ่มจะยากขึ้น สัตว์ประหลาดไคจูก็จะเก่งขึ้น เกมนี้ก็เป็นเกมสำหรับใครที่ชอบแบบ เล่นหุ่นยนต์ต่อสู้เล่นแบบ เกมสำหรับ ไอ้เหมือน Candy Crush อะประมาณนั้น ใครชอบแบบสุ่มกาชาก็ แนะนำนะครับเกมนี้ สำหรับผมเรียกว่าสนุกเพราะว่าผมเป็น คอหนังเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะ Pacific Rim ชอบมาตั้งแต่ภาคหนึ่งนะตอนนี้ก็มีแค่ภาค2หนังสนุกมากแนะนำไปดู นี่ เขาให้เรามาอัพเนาะ อัพตัวหุ่นเรา นี่ power อะไรเพิ่มขึ้น กลับไป mission นี่ รับ Battle นี่ Quest นี่ลุย นี่น่าจะมีบอกของรางวัล เอาละ มาให้ทำอะไร อาจจะเน้นไปที่สีม่วงเนาะ นี่เล่นเลย Open turn เล่นกับกูเหรอ มึงเล่นกับกูเหรอ นี่ จังหวะนี้เอ้ยหมัดซ้ายเข้าไป เอาทำไมฮิต ผมไปแล้ว อีกเราอีกฝ่ายป้องกันนะ เราอีกฝ่ายลด damage ตรงนี้ ถ้าเหลือ1 damage เท่าไหร่ก็จะโดนเท่านั้น Eliminate มันจะแปลว่าโดนจำกัดแล้ว Victory นี่ได้อะไรมา ผมจำไอ้ตัวนี้ได้ไอ้ Coyote Tango Mark 1ก็เกมนี้หุ่นแต่ละหุ่นมันจะมี mark ของมันเนาะ ก็ให้พิมพ์ชื่อเนาะ ก็ผมว่าชื่อนี้แล้วกัน ผมเป็นแฟนคลับเรื่องนี้เลย เป็นแบบโอตาคุเรื่องนี้เลย เนี่ยแค่โอตาคุมาก็น่าจะรู้แล้วเพราะผมสายอนิเมะเนาะ นี่เลย นี่ คิริโตะ เอาไม่ได้ โอ้จบแล้ว งั้นก็เอาไปแบบนี้เนาะ โอเคไม่เป็นไร ก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับเกมนี้เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็อยากให้ลงอีกก็บอกเนาะ โหลดเล่นก็ได้ครับเกมนี้เดี๋ยวผม จะขึ้นโลโก้ไว้เนาะ ก็แล้วกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ